สวัสดีครับอ่าโอเค เข้าเรื่องกันเลย อ่าวันนี้ผมจะมาแสดงวิธีการย้อนกราฟกลับไปเทรดนะครับ ด้วยโหมด เอ่อ replay บน TradingView นะครับ ฟังก์ชันนี้ อ่ามีประโยชน์มาก ๆสำหรับการ ทดสอบกลยุทธ์อ่าวิธีการเทรดของเราครับว่าได้ผลมากน้อยเพียงใด และกลยุทธ์ที่ผมใช้ประจำก็มีอยู่ สอง ลักษณะใหญ่ ๆ นะครับเอ่อคือการหา reversal หรือการกลับตัว แล้วก็หลังจาก reversal ขึ้นไปเป็นเทรนด์แล้วเนี่ย เราก็จะ follow buy หรือ follow sell ตามเทรนด์ขึ้นไปโดยใช้เส้น moving average ช่วย แล้วก็หาจุด pullback ว่าย้อนลงมากับประมาณ แถวเลเวลสำคัญนะครับ แล้วค่อย order follow ขึ้นไป เดี๋ยวจะมาแสดงให้ดูนะครับ ตอนนี้ที่เห็นในกราฟคือ ก็เป็น ยู เอส ร้อยนะครับ ยู เอส เอ่อ NASDAQ นะครับ จากที่เห็นตอนนี้คือกราฟมา sideway นะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ เวลาที่ผมจะวิเคราะห์เนี่ยผมจะดูทั้งสองฝั่งว่า เขาคิดอะไรอยู่ จากที่เห็นตอนนี้คือตรงข้างล่างนี่คือเป็นโซน buy โซนที่อยู่ต่ำนะครับ แล้วก็มีการวิ่งทะลุขึ้นไป ทะลุฝั่ง sell ขึ้นไป แล้วก็มีการย่อตัวลงกลับมานะครับ ซึ่ง เราคิดว่ามันมันน่าจะ ย่อตัวลงกลับมาในในเลเวลที่สำคัญเลเวลหนึ่ง ซึ่งผมขีดตรงนี้คือมันเป็นเลเวล breakout ขึ้นไป เป็นระยะสำคัญนะครับ หรือบางคนอาจจะบอกว่ามันเป็น fair value gap หรือ เอฟ วี จี เนี่ยนะครับ โดยมันเป็นหนึ่งในวิธีของ Smart Money Concept นะครับ เดี๋ยวผมจะ mark up ไปด้วยนะครับ ว่าตรงไหนมันคืออะไรบ้างจะได้เข้าใจไปพร้อมๆกัน มาครับมาดูกันต่อไป จากที่เห็นตรงนี้นะครับ ข้างบนสุดเป็นแนวต้านหรือเป็นแนว บางคนก็อาจจะบอกว่าเป็นแนว order block ของข้างบนก็คือฝั่ง sell นะครับ คือราคาพร้อมที่จะกดลงมาอีกทีหนึ่ง นี่ครับราคาวิ่งไปเรื่อยๆ แล้วก็มาถึงตำแหน่งนี้ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่น่าจะมีคน buy ตำแหน่งนี้แหละ แต่ว่า ต้องชั่งใจตลอดนะครับ อะไรที่มันดูง่ายเกินไปดูชัดเจนเกินไป มันอาจจะ ไม่ใช่สิ่งที่ เป็นไปอย่างที่คิดก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเขียนข้างบนนี้ว่าเป็น sell side ก็คือฝั่งฝั่ง sell ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ เขาคุมข้างบนอยู่นะครับ เนี่ยครับเป็นสงครามจิตวิทยาระหว่าง buy กับ sell นี่แหละครับคือการวิเคราะห์กราฟแบบกราฟเปล่าๆนะครับ ข้างล่างนี่เป็น buy เป็นเป็น buy ข้างล่างนะผมเขียนว่า buy dip ตรงนี้ผมจะผมจะบอกว่าเป็น buy fake fake แล้วกัน เพราะว่ามันเป็นเหมือนเป็นเป็นตำแหน่ง ที่ล่อแมลงเม่าเข้ามาซื้อที่ตำแหน่งนี้ แล้วก็พากันซื้อตรงนั้นแล้วก็ stop loss ข้างล่าง ปรากฏว่า บูมเรียบร้อยนะครับ stop loss กระจุยกระจายกันไปหมดเนี่ยครับ ตอนนี้ราคามันลงมาที่ตรง buy ตรง breakout level หรือตรง fair gap value ที่เรากำหนดไว้แล้วนะครับ แล้วแท่งเทียนรู้สึกค่อนข้างสวยเลยทีเดียวก็คือเป็นลักษณะแบบ inside bar แล้วก็มีการเกิด pin bar สองสาม แท่งขึ้นไป เราสามารถเดาได้ว่าราคาน่าจะพุ่งขึ้นไป แล้วก็มาแล้วมันก็มาอยู่ตำแหน่งที่เราต้องการพอดี เนี่ยครับเป็นจุดที่ buy ที่น่าจะสวยที่สุดนะครับ เราจะทำการ buy ตรงนี้ขึ้นไป โอเค เดี๋ยวผมจะเขียนบอกไปด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นตำแหน่งสำคัญ เอ่อเกิด price action ที่สวยเลย เอ่อ inside ผมเรียกมันว่าเป็น inside pin bar แล้วกันนะ เพราะว่ามันเป็นเป็นลักษณะของทั้งสองของทั้งสองอย่างมารวมกันเป็นลักษณะของ inside bar ด้วยแล้วก็ pin bar ไปด้วย ซึ่ง confirm มาก ๆ ว่าเป็น strong buy ตรงนี้นะครับ แต่ถ้า price action มันไม่แสดงตัวชัดเจนแบบนี้นะครับ มันไม่มีการ confirm ขาขึ้นแบบนี้ ผมก็จะไม่ทำการออเดอร์เลย ก็คือเราจะปล่อยให้ตลาดมันแสดงตัวตนที่แท้จริง คือมันราคามันอาจจะดีดลงไปกลายเป็นขาลงไปเลยก็ได้ เอาละครับ นี่ก็คือจบแล้วครับสำหรับกลยุทธ์แรกในการหาตำแหน่งออเดอร์ในทางขาขึ้นนะครับ แบบ reversal concept โอเคครับ มาต่อกันเลย หลังจากที่ราคาได้ขึ้นไปเป็น up trend เป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้ตลาดเป็นตลาด bullish หรือตลาดตลาดกระทิงนะฮะเเรามาเช็คกันว่าราคาน่าจะย่อตัวกลับลงมาที่จุดสำคัญจุดใดจุดหนึ่ง แล้วเราก็จะทำการ follow follow buy ขึ้นไป วิธีการวิเคราะห์นั้นเหมือนกันเลยจากวิธีแรกนะครับ ก็คือพอราคาได้เบรกขึ้นไปปุ๊บ เราก็มาเช็คแล้วว่าราคามันน่าจะมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนที่จะ pull back หรือย่อตัวกลับลงมาที่จุดสำคัญ ผมจะใช้ moving average ช่วย moving average หรือเส้น เอ็ม เอ นี่ครับ ผมจะใช้ อี เอ็ม เอ เส้นเส้นร้อยเป็นหลักนะ เส้นเดียว แต่เส้นข้างล่างที่เห็นนี่คือเส้นแดงคือเป็นเส้น สองร้อย เผื่อไว้นะเพราะว่าเขาก็ว่ากันว่าเส้น สองร้อย เนี่ย พวกแบงก์หรือว่าพวกสถาบันส่วนใหญ่เขาก็ใช้ในการเทรดกัน แต่ว่ามันก็มีประโยชน์นะครับ เผื่อเผื่อว่าราคากลับลงมาที่จุดนี้อ่านี่ครับ อย่างที่เห็นตอนนี้คือราคาวิ่งกลับมาที่ย้อนย่อตัวกลับมาที่เส้น สองร้อย พอดี เส้น เอ็ม เอ สองร้อย นะครับ เดี๋ยวผมจะ mark up ว่าตรงนี้มันเป็น significant area ก็คือเป็นเหมือนนัยยะสำคัญ คือมีนัยยะสำคัญ แต่อย่าลืมนะครับว่าเราเราเราจะไม่ confirm แค่หลักการเดียวโดยเด็ดขาดในการเทรด อย่างน้อยควรจะมีสัก สองสาม อย่าง ตอนนี้เห็นว่าราคามีการดีดขึ้นไปลงมากระทบที่เส้น สองร้อย แล้วมีการดีดขึ้นไป แล้วเดี๋ยวเรามาดูด้านซ้ายนะครับว่ามีแนวสำคัญอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวขอปรับจอนิดนึงนะครับ มีการเคลื่อนนิดหน่อย แล้วก็ไม่ลืมที่จะเก็บกำไรนะครับ ตอนนี้เราลองมาเช็คกันคร่าวๆนะครับ ว่าเราได้ไปเท่าไหร่จากจุดที่เรา buy ขึ้นไป ก็ ราคาขึ้นไป หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ดอลลาร์ ก็ประมาณเกือบ สองพัน จุดนะครับ ตามที่เห็น อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆ คือ money management นะครับ ผมใช้เส้น เอ็ม เอ นี่แหละครับ ในการ เป็นตัว trailing stop เดี๋ยวผมลบเส้นเก่าๆไปก่อนนะครับ ให้มันดู clean ขึ้น เอาละครับ ขั้นต่อไปเลยครับ เรามาดูกันว่าราคาน่าจะกลับลงมาที่ตำแหน่งสำคัญที่ไหนบ้าง ผม เล็ง สองสาม จุดอย่างที่เห็นนะครับ คือมี ตรงนี้คือจะเป็นจุด breakout ขึ้นไป ซึ่งก็ น่าสนใจทีเดียว แล้วมันก็ใกล้ๆกับ เส้น เอ็ม เอ สองร้อย ด้านขวาด้วย นะครับ คือแนวแบบนี้นะครับ มันเป็นแนวแบบในฝันเลยครับ แนวตามทฤษฎีเลยที่หลายคนคงทราบกันดีคือแนวราบแบบนี้ขีดแนวราบแบบนี้ แล้วก็ ราคาวิ่งกลับลงมาที่จุดเดิม แล้วก็พร้อมที่จะขึ้นต่อ แต่ว่ามันจะลงไปต่อก็อาจจะเป็นไปได้นะ คือถ้าเราจะเข้าเทรดเร็ว ตอนนี้เราก็ต้องจัดการเรื่อง stop loss ให้ดีนะครับ เผลอๆแล้วมันยิ่งทำให้เรางงว่าเราควรจะเข้าตรงไหนดีด้วยซ้ำเรามาหาจุดที่ setup ที่ดีที่สุดกันต่อเลยดีกว่านะครับ ผมจะเขียนตรงนี้ว่าเป็น follow buy ตำแหน่ง follow buy แต่ว่า มันควรจะมีเงื่อนไขมากกว่า หนึ่งอย่างเพื่อที่จะเป็นการ confirm ที่ดีที่สุดนะครับ ไม่ใช่แค่อย่างเดียว เพราะไม่งั้นแล้วโอกาสผิดพลาดนั้นมีสูงเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้ผมจะระบุว่ามันเป็นตำแหน่ง follow buy คือเกิด price action บนเส้น เอ็ม เอ หนึ่งร้อย หรือ สองร้อย แล้วมันก็เกิดบนแนวรับแนวต้านสำคัญทางด้านซ้ายมือด้วยนะครับ แถมแท่งเทียนนั้นยังมีการ reject แบบ engulfing pin bar ด้วย เราจะทำการ order buy ตรงนี้เลยนะครับ บูม โอเคครับ อย่างที่เห็นตอนนี้ ราคาพุ่งขึ้นไปเป็นกำไรอย่างเดียวนะครับ หลุดพ้นจาก stop loss ของเราไปที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากนี้ก็จะเป็นกำไรอย่างเดียวนะครับ สิ่งสำคัญที่เราจะทำต่อไปก็คือการควบคุมกำไรให้อยู่บนเหนือเส้น เอ็ม เอ ให้ได้มากที่สุด และแน่นอนครับ ผมก็ใช้เส้น เอ็ม เอ นี่แหละครับในการเป็น ทำตัวเป็น trailing stop แต่สำหรับบางเทรดเดอร์บางท่านนะครับ ผมเห็นใน YouTube หลายท่านเลยที่เก่งๆนะครับ เรื่อง การเขียนโปรแกรมนะครับ เขาจะมีวิธีการ automate หรือทำทำบอทบอทเทรดเขาก็จะมีการทำ auto trailing stop ไว้นะครับ เอาละครับสำหรับเทรดของเราวันนี้นะครับ ดูแล้วน่าจะจบแค่นี้แล้วครับ ทรง เหมือนจะทรุดตัวลงเลยนะครับ ทรงอย่างทรุดเลยก็ว่าได้ นั่นแหละครับคือทั้งหมดที่ผมใช้ประจำกลยุทธ์ สอง อย่างคือการหา reversal แล้วก็การหา follow buy หรือ follow sell นะครับ และแน่นอนครับก็ยังย้ำกันอยู่เหมือนเดิมนะครับ ว่าอันนี้เป็นการแชร์ความรู้แชร์กลยุทธ์แชร์เทคนิคเท่านั้นนะครับ ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ลงทุนด้วยวิธีแบบเดียวกันนะครับ แนะนำให้ไป Backtest ด้วยตัวเองนะครับ มั่นใจก่อน หาวิธีของคุณก่อนก่อนที่จะไปลงทุนด้วย account จริงนะครับ มันมี demo ให้เทรดกันเยอะแยะนะครับ อย่าง TradingView นี้ก็เป็นแพลตฟอร์มที่ที่ดีอันนึงนะครับ ผมใช้มาหลายปีแล้ว ลองเอาไปใช้ดูแล้วกันนะครับ โหมด replay นี่มีประโยชน์มากๆ เอาละครับ สวัสดีครับ